วันนี้ก็เป็นการเรียกว่าเป็นเปิดประสบการณ์ใหม่นะครับเป็นการมาฝึกดริฟต์ครั้งแรกในชีวิตเลยตื่นเต้นมากเลยทุกคนเสียวอะไรรู้ไหมเสียวทำโมเขาพัง
เสร็จปุ๊บสิ่งที่ช่วยเราคือสายตาว่าเรามองจะไปที่ไหน สิ่งที่ทำให้รู้ว่าเรารถอาการเป็นยังไง คือตัวเรามันรับน้ำหนัก
โอ้โห ไปเลยครับโอ้ขันต้องไปเลยครับ
ยาวละ
เมื่อกี้เป็นไงฮะได้รู้เทคนิคเรียบร้อย
ก็ไม่รู้ทำได้ป่ะนะ เดี๋ยวลองดู มาถึงเวลาแล้ว ครับผมเดี๋ยวอันแรกเลยพี่เขาให้ไปฝึกเป็นทำโดนัทวงๆก่อนตรงนู้น
ได้แล้วได้แล้ว เมื่อกี้สวยแล้วพี่ท่าเมื่อกี้คือท่าที่ถูกต้อง100%เลยพี่ กระตุกเบรกมือแล้วก็เดินคันเร่ง สวยพี่เร่ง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  สวยเลยพี่
วันนี้ตายตาหลับแล้วทุกคนวันนี้แบบว่าวันนี้โดนัทได้แล้วรอบแรกคือโดนัทได้โดยที่ทำผิดแต่ที่เขาฝึกให้คือวิ่งตรงๆมาแล้วหักแล้วก็โดนัทงั้นแหละเมื่อกี้ก็ โอ้โห
อ๋อ อ๋อ
โอ้โหทำไมวันนี้ดูคึกกันมากเลยครับ
นี่
เซเว่น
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 แค่นี้เหรอ keyword คือเซเว่นแค่นี้เหรอคะก็คือจากครั้งที่แล้วที่เราไปประชุมผู้ปกครองใช่ไหมทุกคนคุณครูประจำชั้นของมีก้าเขาก็แนะนำมาบอกว่าเนี่ยวิธีการสอนลูกแบบบวกเลขลบเลขเองง่ายๆก็คือการให้เขาเนี่ยไปจ่ายตังเองเวลาเขาซื้อของให้เขาจ่ายตังเองโดยใช้เหรียญบาททุกคน
1 บาท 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 1 บาท
สมมุติว่าเขานับได้ถึง20แล้วเราก็เอา1บาททั้งหมด20เหรียญให้เขาต้องนับเลขเองนับเหรียญเองและจ่ายให้ถูกถ้าเยอะเกินไปก็ต้องเอาออกให้เป็นหรือถ้าน้อยเกินไปก็ต้องเพิ่มให้เป็นคือเป็นการสอนบวกลบง่ายๆเป็นด้วยการใช้ชีวิตประจำวันนี่ทีนี้เราก็เลยบอกว่าเราอยากจะมี mission ให้นางไปเซเว่นเพราะว่าเราจะให้เงินเขาไปแต่จะให้เป็นเหรียญบาททั้งหมด
แต่รู้สึกว่า
ให้เขานับเองได้ไหมล่ะว่าเขานับได้ถึงเท่าไหร่ก็ได้เท่านั้น
พี่นับได้ 20
โอ้
อ่ะลองนับให้ดูหน่อยสิคะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20
โอเค
แล้วไปได้ต่อไหมคะ20แล้วไปต่อยังไงคะ
ไม่ได้
20อะไรคะ
21 22 23 24 25 26 27 28 29 50
เฮ
เฮ้
้
ย
ย30สิคะแล้วคุณนับได้ถึงเท่าไหร่คะ
29 นับได้เท่าไหร่ได้เงินเท่านั้นวันนี้
เพราะฉะนั้นช้าๆใจเย็นๆโอเค
มาเริ่มเลยครับ
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20
โอเค
อ่ะมีก้าก็ได้ 20
เพราะฉะนั้นได้คนละ20ตอนนี้บอกว่าให้เหรียญใช่ไหมเราจะให้เหรียญบาทคนละ20แต่นี้จะให้ซื้ออะไรก็ได้ภายใน20 บาทถ้าหนูอยากซื้อหลายอันสมมุตินะเดี๋ยวยกตัวอย่างให้นะสมมติคอนนี่5บาทหนูมี20แปลว่าหนูสามารถซื้อได้4ถุง
อ๋อ 20 บาทห้ามเกิน
เพราะว่า5 5 5 5เท่ากับ
12
สอนลูกยังไงเนี่ยพ่อมันยังไม่ได้ไปไกลขนาดนั้น
มันยากไปเหรอโอเค
ยากไปต้องมีเหรียญ
โอเคต้องมีเหรียญโชว์
ต้องมีเหรียญ
โอเคโอเคโอเคมา1
2
2ช้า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 
3 4
4ยังช้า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 5ยังไม่ลง
อ้าวยังต้องดูเหรียญด้วยสิ
4 5 6 7 8
ยัง9ยังไม่ลงเลย9 10
เอาแค่10ก่อนนะ สมมติว่ามีก้าซื้อ
เยลลี่โคลา
ลูกอมเยลลี่โคลาเยลลี่โคลาสมมติเยลลี่โคลา3 บาทอ่ะมีก้าหยิบที่3 บาท เอา 3 1หมด
อันนี้หนึ่ง
ใช่หนึ่งหมดเลยครับ
เลยค่ะ 1หมดเลย
One,
ไม่คุณไม่ต้องยุ่งกับเขา
two, three.
อ่ะขออ่ะ3
โอเค
บาทใช้ไปแล้ว แล้วมีก้าเหลือตังค์อีกเท่าไหร่ครับ
One, two, three, four, five, six, seven.
7
โอเค
แบบนี้นะ คุณนับเองนะ
เข้าใจแล้วนะโอเค
นี่ดูไหมมีก็มีจานด้วย มีจานเก็บไว้
โอ้วันนี้เราไม่ใช้แบงค์นะครับเราใช้เหรียญอย่างเดียวนะ
วันนี้ให้ใช้เหรียญอย่างเดียวนะ
ทำไม
Daddy จะ recall อีกครั้งหนึ่งตอนนี้คุณมีตังกันคนละ20 บาทเป็นเหรียญบาททั้งหมดคุณสามารถไปเลือกซื้ออะไรก็ได้ตามใจคุณในเซเว่น ต้องคิดดีๆว่าเรามี20 บาทเราจะซื้ออะไรดีนะเราจะซื้อ1ซื้อ2ซื้อกี่อันดีนะแล้วเราจะตังพอไหมหรือเราอยากจะเก็บตังไว้ซื้อแค่อย่างเดียวเล็กๆแล้วเราเอาตังค์ที่เหลือเก็บไว้
เมียจะเอา คอนนี่เอาหอยอะ
Up to you แต่ต้องไปดูราคาเขาจะมีราคาติดบนเชลฟ์
โอเค
มามิเดี๋ยวนี้จะรอข้างนอกนะ
แต่นี่ไม่เข้าไปด้วย
ห้ามถามพี่พีด้วยนะ
ไม่มีใครช่วย
พี่พีเป็นใบ้พูดไม่ได้ซิป
One, two, three.
โอเคเราถึงแล้วนะเราถึงแล้วนะ
มีย่าไม่รู้ว่าค่ะว่ามันเท่าไหนถ้ามีย่าเห็น19อ่ะมีย่าต้องนับดู
มิย่าลองถามพี่หยิบแล้วถามพี่เขาได้ค่ะ พี่ขานี้เท่าไหร่คะ
อ่าอ่า
เขาอาจจะบอก9 บาท 10 บาท
อ่า
11 บาท 12 บาท
อ่า โอเค
มีย่าเยลี่โคยะ อะไร พี่คะมียากจำไม่ได้ว่าเงินเท่าไหร่ Hey, I got that one. I need one. มีย่าทำไมมีย่าไม่บอกพี่อันนี้กี่บาท มีฝั่งมี ย่า where's those clothes? You stand here. Okay. I want to stand here. Oh no, stand there.
No, you
I stand here.
Okay.
It's like that. I just stay here.
คุณว่าเขาจะซื้ออะไร
มีย่าน่าจะซื้อคอนเน่
ส่วนมีก้าเนี่ยนะ ผมว่าเอาเยลลี่เนี่ยแต่ปัญหาเยลลี่เนี่ย ราคามันเกินป่ะ
ไม่เกินค่ะ
เมื่อกี้ลงจากรถไปลืมกระเป๋าตังค์ด้วยจ้ะ เหมือนใครอ่ะ
I got it from my mama. I got it from my mama. มีก้าบอก
ลืมทุกอย่าง
ลืมทุกอย่าง
Mia! Wow! There! I gonna get something else. Oh, fine. กี่บาทครับพี่
10 บาท
I have it. This is my coin. I need a coin too. And this, put this right here. What is this?
Huh?
Yes. พี่อย่าเอาพวกนี้ ยังไม่ก็ต่อ What? I want all of these one.
100 บาท
100 บาท โอเคค่ะ Mia, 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 where you get the coin?
100 บาท 100 บาทค่ะ
100 บาท Oh.
8 บาท อีก 82 บาท
What? Mia, มีขอแค่นั้น I have it. ขอสี่ใบ เอาแบงค์20สี่ใบ โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่ค่ะ
หมามีให้ใช้เหรียญที่ให้มาไม่ใช่หรอ
ใช่ไปแล้วมันหมดแล้ว อันนี้เหรียญที่หม่ามีให้ใช้มา
โอเคคืนของพี่เข้าไปก่อน เดี๋ยวพี่อธิบายให้ฟังอีกรอบหนึ่งโอเคไหม
โอเค
หมามีให้เราซื้อของใช่ไหมครับ โดยที่ให้ใช้อะไรซื้อ
เหรียญใช้เหรียญ
แต่เมื่อกี้เราใช้อะไรกัน
ตาแบง
ใช้แบงค์เขียว ซึ่งมันผิดกติกาถูกไหมครับ
ใช่
ผิดกติกาถูกไหมครับ
ใช่ครับ
บิย่ามีเท่าไหร่ครับ
ถ้ามี20 บาท
20 บาท มี 20 บาทเหมือนกัน เพราะฉะนั้นจะซื้ออะไรมองราคาดีๆ แล้วเลือกซื้อ เดี๋ยวไปหยิบของจากพี่เขาคืนมานะครับ แล้วคราวนี้เราก็มาเลือกว่าอันไหนเกิน เมื่อกี้เกือบ100เนี่ย เราขาดไป 80 บาท ถูกไหมครับ พี่เขาเอามาให้แล้ว แล้วคราวนี้เลือก
อันนี้ไม่เอา อันนี้สองอันนี้เก็บ แล้วก็แค่นี้เนี่ยหยิบมาจากไหนก็มีก็ค่อยไปเก็บเนี่ยหยิบมาจากกองนั้นอยู่กองนี้ครับมีก้า เอากองนี้ โอ้อันนี้พี่กับเราไปกันพี่เรามากันหาดาดีมามีกันฮะอีกแล้วเหรอยังไม่ได้จ่ายตังค์เลยนะ
เยี่ยไป
ไม่ได้จ่ายตังค์เลยทำไมมีก็ยังไปอยู่มีก็ยังไม่ได้จ่ายตังค์อะไรไม่ได้จ่ายตังค์อะไรไม่ได้จ่ายตังค์ไม่ได้จ่ายตังค์นี่
65 บาท
65 บาท มีก็60 บาท I have coffee here. มีก็ไม่ห้ามใส่แบงค์ ห้ามเลย ทำไมหมดแล้ว เพราะว่ามามี daddy บอกห้ามใช้มีก็ไม่ใส่เลย หมดแล้ว หมดแล้ว
โห เริ่มนานอยู่นะ
นาน 20 บาทนานเลยขนาดนี้ ถ้าให้500มันไม่อยู่ทั้งวันเลยเหรอ ฮะ
นั่นน่ะสิทุกคน ถ้าสมมติว่าได้ไป100นี่คือฉันว่าโน่นนะจะฟ้ามืด
เกินอยู่26 บาท เอาอะไรออกไหม
เอาคันแน่หนึ่งอ่ะ อุ้ยย่าทำไมเอานี้ด้วย เอาอันนี้ออก เอาอันนี้ออก
เอาอันนี้ออกใช่ไหม
อยากปิด
30 บาท
30 บาทพอไหม
เหลือ10 บาท เอาอะไรไหม
ไม่พูด ขอบคุณครับพี่ Let's go
โอ้โห นี่ เฮ้ยนั่งดีๆก่อนนั่งดีๆก่อนไปเดี๋ยวเราไปดูกันที่ในบ้านสิว่ายังไงเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าพวกคุณเนี่ยเข้าไปนานมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกัน โอเค มา คุณซื้อมาสองอย่างนะครับ อันนี้และอันนี้ทำไมถึงซื้อต่างไซส์ครับทำไมเอาต่างไซส์ต่างยี่ห้อเดี๋ยวที่อยากรู้
ก็อยากกินกับ daddy
โอ้โห ปากหวานนะเรา
น่ารักแบบนี้
แล้ว กี่บาทครับ
10 บาทแต่ไม่กล้าเอาเหรียญไปให้เขา
อ๋ออันละ10 บาทเหรอมิก้าก็เลยใช้หมดเลย20 บาท ที่ให้เหรียญไป20 บาท
เหลือมิก้าไม่เหลือแต่ว่าเขาเอาคืนเนี่ย
อ๋อ มิย่าซื้อแค่อันเดียวอะค่ะ แล้ว อันนี้กี่
นี่เอาไว้อีก
อ๋อ หนูมีอ่ะเรามาดูมิย่าได้เงินทอนเท่าไหร่ ไหนเหลือเท่าไหร่ดูสิ โอเค
เนี่ยเหลือ
เหลือ10แปลว่าใช้ไป10อ่ะแล้วเมียก็เหลืออีก10 บาทเมียไม่ซื้อถุงอะคะ
ทำไมมิย่าถึงซื้อแค่ถุงเดียวทำไมไม่ซื้ออย่างอื่นอะไรเลยคะเหลือตังค์ไว้ทำไมคะ
มิย่าอยากใช้เจมันนี่
โน้ โอเคมาเราจะดูคลิปเพราะว่าเราไม่ได้เข้าไปข้างใน
ฝั่งนั้นนะ
อ๋อนี่ไงมีย่าซื้อสองนี่
แล้วมีก็ซื้อสองเหมือนมิย่าด้วย
โอเคซื้อสอง
ดูดีๆ ตรงนี้แหละ
อ้าว อ้าว คุณเอา เราต้องใช้เหรียญจ่ายไม่ใช่หรอ
ก็มันไม่พอ
มันพอ
เมียมันเยอะมากเลย
ฮะ เมีย ในหนูบอกหนูจะ save money หนูซื้อถุงเดียวแล้วหนู save money ในตะกร้านี่ ฮะ
เอาคืนแล้ว
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นคะ
เห็นแล้วไม่อยากได้ใช่ไหมคะ
ต้องตั้งสตินะลูกนะ
การคือมีอากาศด้วยกัน
หรอคะ
แต่ให้มันหน่อย
100แล้วเหรียญมัน
ก็ 100 บาทแล้วหนูมีกี่บาทคะ
ได้สิ
แล้วพอไหมคะ ไม่พอเลยต้องทำยังไงคะ
ไปคืน
คืนเขาเหรอคะ
อีก82 บาท
82 บาท
1 2 3
มามีตาเหลือกเลยมีได้ไงแบงค์20
ฉันทนดูต่อไม่ได้ฉันทนดูต่อไม่ได้ปิด เลยฉันทนดูต่อไม่ได้ลูกฉันซื้อของ100 บาท
โอ้ my god
โอ้ my god
เมีย ทีหลังนะเราต้
อย่ากินถุงค่ะสกปรกค่ะ
อง ฟังก่อนว่า20 บาทเราไปซื้อ20 บาทแค่นั้น เมียอย่าหลุดเข้าไปแล้วแบบ oh my god ฉันอยากกินนี้อยากได้นี้อยากนี้สุดท้ายมันไม่ใช่ใช่ไหมลูก
อร่อยเลยใช่ไหมคะ
สำหรับวันนี้ mission ถือว่าไงดี
แต่ว่ามีอีกถุงหนึ่งอยู่
ถ้าไม่มีพี่พีอาจจะปวดหัวได้
ไม่แต่ไม่มีพี่พีอ่ะจะบอกให้ว่ามิก้า เป็น generous boy นะ
ยังไงครับ
มี
น่าจะได้ขนมถุงใหญ่มา
ก้าก็ยังมีแบงค์ 24 ใบที่จะซื้อสิ่งนั้นกลับมาบ้านได้ใช่ไหมครับมิย่า
เรียบร้อยสำหรับ mission วันนี้
แล้ว water.
คุณขา mission วันนี้ใช้ได้ถือว่าใช้ได้ Give me five หน่อยค่ะ
Thank you.
โอ๊ยโอ๊ย Give me five หน่อยค่ะ
Thank you.
สุดยอดเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ใครแบบมีไอเดียอยากจะให้เด็กๆไปทำอะไรก็สามารถบอกเราได้นะจ๊ะ เชิญค่ะเด็กๆต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเพราะว่าตอนนี้เขามีกิจกรรมกันคือเขาเรียนเทควันโดนะทุกคนไม่ใช่ธรรมดานะจ๊ะ
โอ้
อ่ะเชิญค่ะเด็กๆอ่ะเดี๋ยว
ซื้อบัตรอันนี้ก่อน ได้เลยไม่จะซื้อ
อย่าเพิ่งใส่นะคะคุณขาเพราะมาระหว่างที่คุณพ่อเขาสะบัดไปครั้งสองครั้งเมื่อกี้เนี้ยกลิ่นผ้าของบ้านเรานี่หอมเตะจมูกเข้ามาเลยเราก็เลยขอขั้นขายของนิดนึง
อ๋อ
หนึ่งเพราะผลิตภัณฑ์ที่บ้านเราใช้เนี่ยนะ ก็คือดีนี่ผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นออร์แกนิกโรสแมรี่นะจ๊ะ เราใช้ทั้งผ้าเด็กและผ้าผู้ใหญ่เลยทุกคน
ไอจะบอกว่าดีนี่ผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มเนี่ยเขายังช่วยในเรื่องของการลดกลิ่นอับชื้นด้วยนะ
ช่วงนี้นะสภาพอากาศบ้านเรามันก็แบบว่าฝนตกบ่อยใช่ไหมแต่ว่าเราไม่มีปัญหาเลย เพราะว่าไม่ว่าจะตากในที่ร่มตัวเสื้อผ้าของบ้านเราอ่ะก็ไม่มีปัญหาเรื่องการอับชื้นเลย หยิบออกมาเมื่อไหร่นะบอกเลยว่าหอมตลอดทุกคน
ที่เรากล้าพูดขนาดนี้เนี่ยเพราะว่าบ้านเราเนี่ยใช้จริงแล้วดีจริงถึงกล้าบอกต่อ
เรียบร้อยค่ะไอ้ทุกคนค่ะเอาไป
ไป พร้อม let's go
Let's go ไปเรียนกัน ไปค่ะเข้าบ้านเลยค่ะเหนื่อยกันสุดๆเลยค่ะนี
โอ้ ย
่
นี่เอาจริงนะขนาดเหงื่อเปียกขนาดนี้เนี่ยกลิ่นยังหอมติดทนอยู่บนเสื้อผ้าเลยนะครับเนี่ย
ถูกต้องแล้วเดี๋ยวก็ถอดเสื้อผ้า
ถอดเสื้อผ้าเลยเดี๋ยวจะให้มามีไปซัก
อ้าวมา
โอเคไป
โกยของตัวเองนะคะไปกันค่ะ
นี
โอ่เคอ้าวใส่ผ้าเลย
นี่ดีนี่ผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นออร์แกนิกโรสแมรี่ผลิตภัณฑ์อันนี้เราไม่ต้องเทเยอะเพราะว่าเขาเป็นสูตรเข้มข้นเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องใช้ปริมาณเยอะเท่ากับสูตรปกติพอเราเทเข้าไปเนี่ยเรื่องผ้าหอมนะเขาสามารถอยู่ได้ยาวนานถึง30
ขอช่วยใส่ ขอช่วยใส่หน่อย
วันเลยด้วย Fresh Booster Technology นะจ๊ะทุกคน
แถมดีนี่สูตรเข้มข้นออร์แกนิกโรสแมรี่เนี่ยเขาไม่ทำให้ระคายเคืองด้วยนะครับ
เขาไม่มีแคปซูลน้ำหอมแล้วก็ผ่านการทดสอบ Hypoallergenic Test เรียบร้อยนะจ๊ะเพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องการแพ้หรือว่าระคายเคืองเลยทุกคนคือจะบอกว่าตัวผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นของดีนี่เนี่ยเขามีทั้งหมด4 สูตรเลยอย่างสีชมพูกลิ่นก็จะออกแบบหอมหวานๆ fruity fruity นิดนึงส่วนสูตรอื่นๆเนี่ยกลิ่นจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราขึ้นให้ดีกว่าปรึ้งเพราะว่าเยอะมากเลยเพราะฉะนั้นใครอยากได้สูตรไหนอยากได้กลิ่นหอมแบบไหนก็สามารถเลือกได้ตามใจชอบและจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยใกล้หน้าหนาวแล้วพวกเสื้อผ้าหน้าหนาวที่เราเก็บไว้ให้รีบเอาออกมาซักได้เลยเพื่อจะได้หอมต้อนรับหน้าหนาวนะจ๊ะ
แถมตอนนี้เนี่ยดีนี่เขามีโปรโมชั่นดีๆนะครับผมซื้อ1แถม1ปกติเนี่ยราคาก็ดีมากอยู่แล้วยิ่งมีโปรโมชั่นแบบนี้เนี่ยผมบอกเลยรีบไปซื้อมาตุนเอาไว้ที่บ้านกันนะครับ
เขามีทั้งหมด2ไซส์นะทุกคนเขามีไซส์ใหม่แล้วนี่ไซส์ใหญ่ 150 ml นะจ๊ะ ซึ่งถุงใหญ่แบบนี้จุใจสุดๆ และเขาทำฝาแบบนี้มาให้เรา แค่เปิดฝาแบบนี้จึ๊บหมุนออกแล้วก็ปิดง่ายมากเลยนี่ สามารถหาซื้อได้ทั้งออนไลน์แล้วก็ซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเลย
ใครชอบไซส์ไหนก็หาซื้อได้เลยนะครับ ราคาตามนี้เลย
แล้วที่สำคัญอยากให้ทุกคนมาเป็นครอบครัวดีนี่ครอบครัวเดียวกับเรานะคะ เพราะว่าใช้ดีแน่นอน เข้าข้างในกันดีกว่าเด็กๆ แล้วกระเป๋าลากพื้นแล้ว
มาค่ะมาค่ะมาค่ะ